สวัสดีจ้า ช่องสวนธัญรัตน์และปริชัดจ้าพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าจ้า ตอนแลงหลังเลิกงานจ้าพี่น้อง มื้อนี้รัดก็พามาเฮ็ดแนวกินแลงจ้า พี่น้องได้หยังกินแลงกันจ้า คิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดอ่ากับข้าวเมนูอีหยังเข้าไปเบิ่งในช่องได้เด้อจ้าพี่น้อง มีเมนูให้เลือกหลากหลายจ้า รัดลงไปให้ในช่องจ้าพี่น้อง ไผคิดบ่ออกว่าสิกินหยังจ้า มีแต่เมนูเฮ็ดง่ายๆจ้า มื้อนี้รัดสิพามาอ่อมหอยจ้าพี่น้อง เป็นหอยจูบจ้า หอยจูบหรือภาษาไทยก็เอิ้นหอยขมจ้าพี่น้อง เฮาล้างทำความสะอาดแล้วเฮาก็ตัดก้นมันจ้า นี่จ้า ตัดก้นมันออก วัตถุดิบก็มีหอยขมจ้าพี่น้อง อ่า ฝากจักหน่อยในเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้รัดนำในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้าพี่น้อง ช่องสวนธัญรัตน์และปาริชัดนี่ล่ะจ้า ช่องน้อยๆหนึ่งดอก ขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งเด้อจ้า วัตถุดิบก็มีหอยขมจ้า มีข้าวเบียร์จ้าพี่น้อง ข้าวเบียร์ของคนอีสาน มื้อนี้สิอ่อมใส่ผักอีเลิศจ้า อ่อมใส่ต้นหอม ผักอีเลิศหรือใบชะพูจ้าภาษาไทย ตะไคร้ พริกสด หอมแดง แล้วก็อ่อมใส่ผักปังจ้า ผักอีเลิศกับผักปังนี่มันสิเข้ากันกับอ่อมหอยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ผักอีกอย่างหนึ่ง ผักกะแยงจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีผักกะแยงก็มาใส่ได้จ้า มันสิเข้ากันกับอ่อมหอย เฮ็ดง่ายๆจ้าพี่น้องอ่อมหอย คลิปบ่ยาวจ้า พร้อมแล้วก็ไปเฮ็ดเลยจ้า จี่ข้าวเบียร์จ้า ข้าวเบียร์ก็คือข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวปั้นแบนๆจ้า แล้วก็มาจี่ไฟจ้าพี่น้อง พริกก่อนจ้า นี่แหละจ้า จี่ให้มันใหม่ๆจ้าพี่น้อง ปกติเขาใส่เตาถ่านเด้อจ้า พอดี อันรัดอ้อมหน่อยๆจ้าพี่น้อง รัดก็เลยคร้านดังไฟจ้า ก็เลยจี่เตาแก๊ส ผู้ใดมีเตาถ่านก็ ปั้นเป็นแผ่นๆแล้วก็โยนลงกองไฟ อันถ่านแดงๆได้เลยเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นเอิ้นข้าวเบียร์ จี่แล้วเราก็สิมาทุบเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวเบียร์ของคนอีสานจ้า นี่แหละจ้า เพิ่นเอิ้นข้าวเบีย เมนูอ่อมต้องตำพริกกับหอมแดงจ้า ขาดบ่ได้ หยาบๆก็พอจ้า พร้อมแล้วก็มาอ่อมกันจ้า เอาหอยใส่หม้อจ้า ตามด้วยพริกกับหอมแดงที่ตำ ตามด้วยตะไคร้ทุบจ้า ใส่น้ำล้างครกจักหน่อยจ้าพี่น้อง ใส่น้ำเลยได้อจ้า ใส่น้ำอ่อมนั่นล่ะ ใส่ผักลงไปจ้า ผักปัง ใบชะพูหรือผักอีเลิศ ต้นหอม ใส่เบิดทุกอย่างเลยจ้าพี่น้อง ผักอีตู ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าจ้า ผงปรุงรส ชูรสจ้า บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า แต่สิบอกทุกคลิปเด้อจ้าจ้าพี่น้องพิจารณาเอาจ้าก็คือปรุงรสตามใจชอบเจ้าของ อ่าบ่แนะนำว่า ให้ไปว่าผู้นั้นผู้นี้ใส่ผงชูรสนู่นนี่นั่นเด้อจ้า เพราะว่ามักไผมักมันเนาะจ้าเดี๋ยวนี้ ส่วนมากเพิ่นก็ใส่ทุกคนจ้า ก็คือเราเฮ็ดให้เบิ่งตามความเป็นจริงว่าเรากินแบบนี้จ้าพี่น้อง เกลือจ้า ตามด้วยข้าวเบียร์เด้อจ้าพี่น้องนี่ล่ะจ้าข้าวเบียร์ รัดบ่ค่อยมักข้าวเบียร์ปานใดจ้าพี่น้องก็ บ่ใส่เบิดดอกจ้า ตั้งไฟจ้า ตั้งไฟจ้า อ่อมหอยนี่สิอ่อมบ่โดนเด้อจ้าพี่น้อง ให้ผักสุก เนี่ยจ้าผักยุบผักสุกก็พอจ้าพี่น้องเพราะว่า หอยมันสิจ่อยจ้าพี่น้องหัวมันสิจ่อย ถ้าอ่อมโดนจ้ามันสิบ่แซ่บ ก็เลยต้องใส่เครื่องปรุงแล้วก็ผักทุกอย่างลงไปเลยจ้าพี่น้อง พอผักยุบผักสุกก็พอแล้วจ้า เราก็สิคนให้ผักลงไปตารางจ้าพี่น้องแล้วก็เครื่องปรุงเข้ากันกับ นี่จ้าอ่อมหอยจ้า รอผักสุกจ้า ผักสุกแล้วก็ซิมรสตามใจชอบจ้าพี่น้องถ้ารสชาติพอดีเจ้าของแล้วก็ปิดไฟจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันจ้าบัดนี้ อ่อมหอยจูบจ้าหอมๆจ้าหอมผักอีเลิศ นี่แหละจ้าเฮ็ดง่ายๆจ้าพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บคักจ้าหากินยากจ้าหอยจูบ อันนี้รัดก็ซื้อเพิ่นมาคือกันจ้า ซื้อมาร้อยหนึ่งจ้าพี่น้องบ่แม่นว่าไปงมเด้อจ้า งมมันก็บ่ค่อยมีจ้าตอนนี้ต้องซื้ออย่างเดียวเพราะว่า มีแต่เขาเจ้าเอาไปเลี้ยงจ้า หอยจูบธรรมชาติหายากแล้วจ้าพี่น้อง เป็นของกินที่หายากแล้วจ้าหอยจูบส่วนมากมีแต่หอยเชอรี่จ้าอยู่สวนก็ได้ อยู่สวนหอยเชอรี่เยอะเยอะ หลายคัก ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องผู้ใดมีหอยจูบ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นจ้าอาหารอีสานบ้านๆเฮ็ดง่ายๆคิดอ่าเมนูบ่ออกว่าสิกินข้าวกับหยังก็เข้ามาเบิ่งช่องสวนธัญญารัตน์และปริฉัตรจ้าพี่น้อง มีเมนูให้เลือกหลากหลายจ้ามีแต่เมนูเฮ็ดง่ายๆจ้า ฝากพี่ฝากน้องกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์รัดนำในเด้อจ้า ขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุก ซับสไครบ์ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอให้พี่น้อง อ่าร่ำๆรวยๆสุขคนจ้า ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สุขคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้จ้าพี่น้อง หิวข้าวแล้วคือเก่าแหละจ้า ไปกินอ่อมหอยกันเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า